Bonjour tout le monde, comment allez-vous? Comment ça va? นะคะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ พี่โจค่ะ เป็นไงบ้างคะ สบายดีไหมคะ สบายดีเนาะค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาฝึกอ่านภาษาฝรั่งเศสเบื้องต้นกันต่อเนาะในอักษรนะคะ ที่ออกเสียงว่า อะ อะ นะคะ ซึ่งประกอบด้วย A A accent grave O I A circonflexe ทั้งหมดเนี่ยออกเสียงว่า อา ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีตัวอะไรบ้างเนาะ อ่ะ les voyelles orales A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  นะคะ ก็คือทั้งหมดทั้งห้าตัวเนี่ยเราออกเสียงว่า A A อย่างเดียวก็ A นะ A accent grave A O I A A circonflexe ก็ออกเสียงว่า A เอ นะคะ บางตัวก็ออกเสียงว่า A นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่ามีคำว่าอะไรบ้างเนาะ คำแรกนะคะ A A A คำที่สอง arch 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 Anna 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 Ba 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 Mal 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 Ami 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 Par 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 Délicat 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 Salade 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 Voilà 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 Déjà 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 Au-delà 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 Poids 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 Trois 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 Voix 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 Choix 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 Bâtiment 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 Pâte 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 Tâcher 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 Tâter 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 Femme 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 Récemment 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 Prudemment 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 Ardemment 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 อ่ะเรามาหัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ พร้อมนะ A A A Âge, âge, âge. Anna, Anna, Anna. Bas, bas, bas. Mal, mal, mal. Ami, ami, ami. Par, par, par. Délicat, délicat, délicat. Salade, salade, salade. Voilà, voilà, voilà. Déjà, déjà, déjà. Au-delà, au-delà, au-delà. Point, point, point. Trois, trois, trois. Fois, fois, fois. Choix, choix, choix. Bâtiment, bâtiment, bâtiment. Pâte, pâte, pâte. Tâcher, tâcher, tâcher. Tâter, tâter, tâter. Femme, femme, femme. Récemment, récemment, récemment. Prudemment, prudemment, prudemment. Ardemment, ardemment, ardemment. อ่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวพี่โจเนี่ยจะลองชี้ไปที่ตัวอักษร ไปชี้ไปที่คำนะคะ แล้วให้พวกเราเนี่ยลองอ่านดูว่าอ่านถูกต้องไหมนะ อ่ะลองดูนะคะ คำแรกนะคะ พร้อมหรือยัง พร้อมนะคำแรกค่ะ อ่านว่า arch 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 คำต่อไปค่ะ mal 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 คำต่อไปค่ะ par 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 คำต่อไปค่ะ Voilà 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 คำต่อไปค่ะ Sure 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 คำต่อไปค่ะ Trois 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 คำต่อไปค่ะ Bas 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 คำต่อไปค่ะ Délicat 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 คำต่อไปค่ะ Salade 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 คำต่อไปค่ะ Déjà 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 คำสุดท้ายค่ะ Ami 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 bravo นะคะ ก็เอาไว้ฝึกอ่านกันนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเรียนนะภาษาอังกฤษกับพี่โจนะ พี่โจก็มีภาษาฝรั่งเศสโทษค่ะ ใครอยากจะเรียนภาษาฝรั่งเศสกับพี่โจนะ พี่โจก็มีคอร์สเสนอให้ด้วยนะคะ ก็คือเป็นคอร์สออนไลน์นะคะ ก็เรียนออนไลน์กับพี่โจได้เลยเนาะ หรือว่าใครเนี่ยที่อยากจะไปเรียนภาษาฝรั่งเศสที่ประเทศฝรั่งเศสเลย ก็สามารถติดต่อพี่โจได้เช่นเดียวกันนะคะ ราคาไม่แพงเนาะ ก็คือไป หนึ่ง ปีเนี่ยในราคา สามแสน กว่าบาทนะคะ ตัวเองก็สามารถสอบถามเข้ามาทางไลน์หรือจะคุยกันผ่านทางโทรศัพท์ก็ยินดีนะคะ ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ สอง หก เจ็ด นะคะ Merci tout le monde et bonne journée. Au revoir. À la prochaine. Bye.